สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม Throne นะครับไม่ใช่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Roblox นั่นเองนะครับใน map Throne นะครับก็ไม่ใช่อีกนะครับโอ้ไปอะไรกับ Throne นะครับตอนนี้ก็อยู่กับเอ่อมินิเกม VOLT นั่นเองนะครับก็ มันมันคล้ายๆกับ Throne มากเลยนะจริงๆมันคล้ายมากเลยนะเนี่ยการขี่ light bike เนี่ยเป็นไฮไลท์เด็ดของหนังเรื่องนี้เลยเนี่ยมันติดตาติดใจมากโอ้ยไอ้โอ้ย What เดี๋ยวนะ โอ้ my god เดี๋ยวเพิ่งอัดคลิปเองอะไรเนี่ยนะครับมินิเกมนี้ก็จะเป็นมินิเกมที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จะมีเลเซอร์พุ่งออกมาจากตอนท้ายซึ่งเราต้องเอาเลเซอร์เนี่ยทำให้คนอื่นเขาชนเลเซอร์เราอะไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะครับนี่เราจะเลือกโหมด Snake กันนะครับซึ่งแต่มันเกมนี้มันมีหลากหลายโหมดดีนะ แต่ว่าแต่ละโหมดเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้างแต่ว่าผมรู้แค่ว่า Survival เนี่ยคือให้รอดเป็นคนสุดท้ายถึงจะเป็นผู้ชนะ ที่จริงมันมีให้เลือกหลากสีหลากสันแหละนะครับ แต่คนอาจจะสงสัยว่าเวลาเล่นเนี่ยไอเลเซอร์เนี่ยบางทีก็มีคนเลือกเหมือนกันอ้าวตุ่ม มันมันจะโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเอาใหม่อธิบายก่อนนะครับถ้าถามว่าแบบเราเล่นสีเหมือนกันเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนเล่นไหมเขาบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่าจะว่าไงดีคือเราก็ไม่สามารถชนเลเซอร์ของตัวเองได้นะครับคือเขาคือเราห้ามชนเลเซอร์ของตัวเองเลยแหละ นะครับแล้วก็ห้ามชนของเลเซอร์คนอื่นด้วยนะครับต่อให้สีเหมือนกันแค่ไหนเราก็ระมัดระวังได้อยู่ดี หลายคนอาจจะเห็นว่าเลเซอร์ผมมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะเพราะผมไปซื้อมาเพื่อความเท่นะครับอืมเก๋มากครับเออเออปาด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 ไม่ได้อุ๊บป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 ุ๊บนี่ step การขับมอเตอร์ไซค์ผมนี่เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับไม่มีใครเคยขับได้ขนาดนี้หรอกนะครับขับชนกำแพง งอเราสามารถดูได้แบบได้นะว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับซึ่งเราจะอ้อมไปดักอ่าตรงนี้อีอีดิบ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  โอเคเมื่อกี้มีเลเซอร์อยู่โอ้โหนี่ปุ๊บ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 ถ้าใครดูแล้วมึนหัวก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าใครดูแล้วมึนหัวก็เตรียมยาดมมาได้เลยนะครับ เพราะแต่ว่าผมเล่นไม่มึนหัวนะ จึงมันไม่ได้ใช้สายตาอะไรมากนะครับมันแค่ใช้การควบคุมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊บอุ๊บ เร่งซึ่งในแต่ละด่านมันก็จะมีเหมือนแพลตฟอร์มที่เหมือนจะ boost อะแพลตฟอร์ม boost อะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแพลตฟอร์ม boost เนี่ยโอ้โห เมื่อกี้บอกเลยนะแพลตฟอร์ม boost เนี่ยสีเขียวมันจะเร่งความเร็วสีฟ้าจะกระโดดนะครับหลักๆมีแค่นี้ ไปไปไป ที่จริงผมก็ขับรถไม่เก่งหรอกเฟียว คือบอกงี้ทุกเกมผมถามว่าผมถนัดเกมอะไรบ้างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวเป็นที่สองนะครับได้สามร้อยคือยังไม่มีใครฆ่าใครได้เลยนอกจากเราจะฆ่าเขาฆ่ากันเองนะครับคือฆ่าตัวเอง นี่เราจะมีเลือกโหมดกันก็มี Continuous แล้วก็ Survival แล้วก็ King of Disc นะครับแล้วเราเลือก Survival แล้วกันนะมันเป็นโหมดที่ถนัดที่สุดแล้วมาดูฝั่ง shop ดีกว่านี่ มันจะมีเลือกมอเตอร์ไซค์หลากหลายแบบ นี่มี Arcade มี Vintage มี The Fighter ถ้าถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ย คือเราต้องเออซื้อแบบแพ็กเกจเขาก่อนนะถึงจะไอ้นี่ได้นี่ก็จะมีสีด้วย รวมถึงสีด้วยนะ เนี่ยบางทีมีสีแบบนี้ขึ้นอ่ะ ผมอยากได้ไอเนี่ยสีน้ำเงิน อ้าว เฉย Survival ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเอาตัวเองให้รอดนะครับ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งทำได้อยู่แล้ว แต่เราก็ยังสามารถฆ่าคนได้อยู่ดีนะครับในการเอาเลเซอร์ฟาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแววซึ่งเรายังทำไม่ได้สักตาเลย เราจะจะฟาดหน้าตัวเอง โอเค อย่าชน อย่าชน อู้เกือบชน ที่จริงพยายามอยู่บนๆไว้นะ เพราะว่าข้างล่างเขาชอบไล่ล่ากันเงี้ยวแบบเขาชอบไปไล่ล่ากันข้างล่างอ่ะ บอกได้เลยว่าหนึ่งนาทีนี่นิ้วแทบสนฮึบอ้าว อ้าว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เป็นที่หนึ่งได้อย่างไร ผมบางคนเล่นสองวิตายคือ ซึ่งในแต่ละโหมดเนี่ยก็จะให้ตังค์ที่ไม่เท่ากันนะ บางทีก็ให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ สูงสุดบางทีก็แล้วแต่นะครับ มี Illumine Illumination นะครับ ก็คือแบบไล่ล่าฆ่าฟันกันอะไรเงี้ย โอเค เราจะร่วมโหวตให้กับ Illumination นะครับ มีใครสนใจบ้างไหมเพื่อน อ๋อเขาไป Forever กับ King of This แล้ว ไม่เป็นไร เราจะเล่น Illumination นะครับ คือไล่ฆ่ากันอย่างเดียว นี่เราต้องเป็นคนที่ฆ่าได้เยอะที่สุดนะครับ ถึงจะได้แต้มเยอะนะครับ ก็คือเราจะตายกี่รอบก็ได้แต่ขอให้ได้ฆ่าก็พอไม่งั้นอุ้ย เฮ้ย ปาดปาดปาดอุ้ย เอาโดนปาดอ้อยเฮ้ย Illumination จะต่างกับ King of Disc ตรงที่ว่า King of Disc นั้นสามารถ respawn กลับไปเล่นใหม่ได้ แต่ว่า Illumination คือตายแล้วตายเลยอ่ะ อือหือ เมื่อกี้เราจะไปปาดเขาแล้วก็โดนปาดโดนโค้งหักศอกแหกโค้งตาย เราสามารถดูได้นะครับว่าเขาอ้าวจบเกมแล้วเหรอ โอ้ โอ้ my god เราโดเราไปพุ่งชนน่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ คนอื่นก็ได้ตังค์เท่ากันนะ ไม่ซีเรียส ใครที่ดูมึนหัวก็เตรียมยาดมนะ แต่ว่าผมดูแล้วไม่มึนหัวเท่าไหร่นะ หรือว่าเป็นผมเล่นเอง มันก็จะมี แต่ว่าผมอยากรู้ว่า continuous อ่ะ มันเล่นยังไง continuous นี่ก็เป็น tense อย่างหนึ่งในภาษาอังกฤษนะ มันจะเป็น past tense past continuous เอ่อ present continuous future อ่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีบางมินิเกมผมก็อ่าน detail ไม่ทัน ทำให้เราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงกันแน่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกำแพง มีกำแพง จึ๊บ โอ้ นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ไม่ ไม่ชน อือหือถ้าแบบเฉียวๆพอได้อยู่ แต่ว่าถ้าพุ่งชนไปเลยนี่ก็ตุมตามได้ในไงเป็นอย่างนั้นไง มันเล่นยังไงอ่ะ อ๋อ continuous ก็คือฆ่าต่อเนื่องปะ คือฆ่าไปเรื่อยๆแหละนะครับ ยังไม่มีใครฆ่าได้เลย ปาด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 เงี้ยวขวางไว้ก่อนอุ้ยเกือบโดนสีแดง สีของเราค่อนข้างจะเด่นมากเลยครับผมจะพยายามล้อมเขาไว้ เงียบ นี่ เอ้า ไม่ไม่โดนสักคนเลย จิบจิบจิบชนอะไรก็ตายหมดแล้วเนี่ย จิบ เดี๋ยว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 ผมจะเจอเหยื่อ โอ้โอ้อ้าวตายซะแล้ว ปาดปาด โอ้ยเอ้ย ยกล้อทำไม โอ้ my god ไปยกล้อเฉยเลย เนี่ยบางมินิเกมเนี่ยเอาเป็น snake เหรอ ได้หมดขอให้ได้เล่น นี่นี่โอ้โอ้โอ้ตายชนเป็นกรรม เราสามารถดูใน map นั้นนะว่ามีสีไหนอยู่บริเวณนี้บ้าง เอ้ย เมื่อกี้ชนไม่ตายเหรอ เราก็ตกใจ โอ้ย ไม่เข้าใจตัวเองอย่างหนึ่งคือเราจะขับไปชนทำไมอุ้ยจะปาดผมเหรอ เมื่อกี้คุณจะปาดผมเหรอ คุณปาดผมไม่ได้หรอก ผมนี่เทพมาก หรือเปล่า มินิเกมนี้ถ้าเล่น survival นี่ก็พออยู่ได้อยู่แหละ งอนงอนงอนดนตรีค่อนข้างจะทันสมัยเรียกว่าไงไฮเทค ไม่กระโดดปุ๊บโอเค ผมเห็นเหยื่อแล้ว เราจะทำไงดีเววจุบจุบเอาไปไหนแล้วเอาเมื่อกี้ยังอยู่อยู่ดีอยู่เลยจึบยังง้อมีคนฆ่าแล้วหนึ่งคิว โอเคจบ อ่า ดูเราสิยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับ ผมเป็นพวกสายแว้นคือแว้นแว้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ฆ่า เรามาเล่น King of Disc กันดีกว่า นี่จะดูกันว่าใน King of Disc เนี่ย ก็ไม่ก็เหมือนกับอันอื่นๆนั่นแหละแบบไล่ฆ่าอะไรเงี้ย เราพูดถึงนะพูดถึงสีใช่ไหมเนี่ยถ้ามีสีแบบถ้าแบบมีกลมๆแบบเนี้ย คือเราต้องซื้อแพ็กเกจเขาก่อนนะ ถึงจะได้ใช้นะ ผมอยากได้สีน้ำเงินมากเลยผมว่ามันจ้าบดี นี่ก็จะมีรถหลากหลายแบบ ซึ่งราคานี่ก็แพงๆนะครับไม่รู้จะแพงไปไหน อันนี้คืออะไรอ่ะ King of Disc เหรอ โอ้ย โอ้โหเนี่ยบอกแล้วเป็นไงชนสีตัวเองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เลือดก็จะลดเลยนะครับ เราสามารถชนได้สองครั้งนะครับ ก็คือครั้งแรกถ้าเราชนแล้วเราต้องอย่าตายอีกนะครับ เฮ้ยทำไมเหมือนโดนขัดขวางตกใจหมดจึ๊บเกมนี้ไม่ต้องใช้เมาส์เลยนะ ปัดเมาส์ทิ้งไว้ที่อื่นก็ได้นะ โอเคได้ไม่เกะกะ King of Disc อ๋อ น่าจะเหมือนทำเหมือนยังไงอะทำไมคนเขามีสิบห้าวิอะโอ้โหโอ้เดี๋ยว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 เนี่ยบางทีก็จะมีแบบรูแดงๆอยู่นะครับ ซึ่งรูแดงๆเนี่ยคือทางตกนะเอาเอา disc disc ทำไม disc มาอยู่ที่เรา King of Disc คือเราต้องถือ disc ให้ได้นานที่สุดหรือเปล่า นี่ไงจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอายกล้อทำไมเมื่อกี้ตกใจ นี่โอ้ยโอ้ยอือหือโอ้ยเราอยู่ได้แค่แค่เวลาเพิ่งนับนะครับเน็ตอ้าวเอายังไปได้อยู่นี่นาโอเค King of Disc คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะจู่ๆก็มีแบบเหมือน ยู เอฟ โอ อยู่ในตัวอยู่ในตัวเรา หรือว่าเราต้องถือจานดิสแล้วก็อยู่ให้ได้นานที่สุด อย่างนี้ใช่ไหม Stay alive อ่ะเขาบอกว่าอยู่อยู่ให้ได้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็จะพยายามอยู่ฟูเกือบโดนปาดหน้าไหมล่ะอ๋อเดี๋ยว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 ทำไมมันช่างหน้าหวาดเสียวหน้าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะ นี่แบบเล่นแบบกว้างๆจะสถานตาดี แม่งปาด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 แม่มเลยปาดแม่ปาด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 ไปเลยปิ้วไม่โดน มันปาดยากเกมนี้ผมปาดไม่เคยได้ อุ้ยอ้าวมีคนโดนปาดซะแล้วนะครับจึ๊บโอ้สองศพเลยหรือเปล่านะเนี่ยอือหือไอ้ชิบหายแล้วอ๋อสีเขียวสีเขียวสองวิสองวิจึ๊บรอดแล้ว เย้ ดูที่ที่หนึ่งได้หกร้อยห้าสิบแบบโคตรชื่นใจนะครับ อยู่ตั้งเป็นหนึ่งนาทีเนี่ยโอ้โหโคตรสุด strong มาก เมื่อกี้เราพูดถึงไหนอะมอไซค์ปะใช่ไหมนี่ผมอยากได้คันเนี่ยอยากได้คันคันไหนอะคันไหนก็ไม่เท่เท่าคันแบบเนี้ยแต่แบบนี้ก็ก็โอเคนะผมอยากได้แบบเนี้ยราคาหมื่นแปดโอ้ my god จะแพงไปไหน ผมคิดว่ามันคงไม่ได้มีแค่โหมดนี้หรอก Survival นะครับ อ่าอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะ โอเคแล้วก็อยู่กับแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เงียบจึ๊บเด้งเข้าไปเด้งเด้งเด้งเขาจะปาดผมหรือเปล่าอุ๊บอือหือโดดข้ามได้อ้าวตายซะแล้วนะครับศพแรกเออปาดปาดปาดไม่ได้ นี่เป็นไงลายเลเซอร์เราสวยไหมรถกระดกเมื่อกี้เงี้ยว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 โอ้โห เงี้ยวเงี้ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนโอ้ขอนานๆนะครับขอนานๆขอนานๆขอนานๆตอนนี้เราดวลกับสีฟ้าอยู่นะครับซึ่งเป็นศัตรูคู่แข่งของเรานะครับไม่ใช่หรอก ก็แค่แข่งกันอยู่เฉยๆโอเคเราก็พยายามตีวนอ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมทำไมเราชนะอีกแล้วเป็นไปได้จะได เป็นไปได้จะไดนอ มันเป็นไปได้จะไดที่เราสามารถอยู่รอดได้อ่าเราอะไรดีอ่ะ เอานี่ไหมอันนี้นี่ดีนี่ดีกว่า King of Dis ไม่เอาอ่ะมันไม่ได้ฆ่าเราขอลองฆ่าบ้าง ตอนไหนที่เราได้ฆ่าคือเป็นโหมด Survival แต่ตอนไหนที่เราจะเล่นโหมดฆ่าเราก็ดันอยู่รอดซะได้ Elimination เปรียบ เปรียบเหมือนเสมือน Hardcore นะครับแต่เป็น Hardcore ที่โอ้โห อุ้ยเจ็บแล้วนะครับตอนนี้เราจะไม่สามารถอยู่รอดได้อ่ะฮะ เอ้ยทำไมจบเกมไวจังอ่ะ ไม่มีใครตายเวรกรรม มีโหมดไหนอะไรบ้างเนี่ย Forever ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะลองเล่นดูหน่อย Forever นี่จะเล่นเป็นทีมหรือเปล่าตอนเข้ามาครั้งแรกเขาจะมีให้เลือกแบบชุดนะก็จะมีแบบแบบชุดที่ผมเล่นคือรัดกุมไอ้อีกแบบหนึ่งก็คือเปิดไหล่นะครับ ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแต่ว่าผมชอบแบบนี้แหละผมว่ามันดูจ้าบดี อ่า Forever นี่ที่จริงเล่นแบบนี้ง่ายดีนะเราจะได้ดูกะการที่ถูกมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวขยายนิดนึง นี่เดี๋ยวมันไม่ท้าทายเดี๋ยวเดี๋ยวมีสีแดงมาเออสีแดงเป็นใครที่นี่มีแต่สนามสีฟ้าเท่านั้นจืบเด้งเด้งยังไงเราก็ โอ้โหดูดิเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเส้นเรายาวจัง หรือไม่ใช่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บหรือเป็นเส้นของคนอื่นเขา นี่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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กขนาดนี้จะอยู่ได้ไหมเนี่ยเอ้า อะไรอะเดี๋ยวนะมันคือ Survival หรือเปล่า ผมอ่านไม่ทันตั้งแต่ได้ตังค์เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะ รู้ไหมก่อนจะมาเป็นเราในทุกวันนี้ผมต้องผ่านสนามแว้นมากี่สนามโดนตำรวจจับรู้แล้วรู้เล่าอ้าวมีคนตาย นี่การเป็นเด็กแว้นมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับขอเพียงแค่คุณมีมอไซค์แล้วก็จิตใจที่ เราไม่ควรจะแนะแนะแนวอะไรที่แบบแบบแบบนี้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นเด็กแว้นนะครับ มันไม่ดีต่อประเทศชาติและสังคมและตัวเองและพ่อแม่และครอบครัวและตำรวจด้วยนะครับ เดี๋ยวตำรวจเขาเหนื่อยเหนื่อยจับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อต้องคิว ต้องคิว เหมือนข้างล่างเขาจะปาดกันนัวมากเลย เราขอไปแบบร่วมไฟกันหน่อยสิฮึบเงียบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนนี้อะไรอ่ะ เอ้าที่เราลงมาข้างล่าง ไปบนหมด what the อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนลงมาแล้ว เขาจะดวลเขาจะดวลครับเขาจะดวล ขึ้นได้ไหมอ่ะ ต้องหาทางขึ้นสักที่ เฮ้ย ตรงนี้ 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 ปาด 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 อุ้ย โดนปาดแทน ข้างหน้า ข้างหน้าเห็นไหม เขาจะขึ้นไหมอ้าว เขาขึ้น จึบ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 นี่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  จึบนี่อ้าวล่วง ล่วงเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียว สีเขียวอ้าย Oh my god จะปาดยังไงให้แบบปาดโดนคนอื่นเขาอะบางทีเราต้องทำแบบเส้นของขวางไว้อะผมต้องดูก่อนว่าต้นสายเขาไปไหน เงียบเงียบอ๋อเขาขึ้นข้างบนหรือเปล่า ดูใน map เดี๋ยวเช็คใน map แป๊บนึงนะครับ อืมมีข้างบนน่าจะเป็นสีแดง ผมขับวนมาหลายรอบไปเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมมาวนที่เดิมทำไมเนี่ย เรากำลังพยายามหาทางขึ้นอยู่ซึ่งนี่ไงขึ้นได้แล้วต้อง slow ต้องมีการแบบหักโค้งนิดนึงอ่านั่นไงสีแดง เอ้าเดี๋ยว ไปไหนแล้ววะสีแดง โอ้ย โอ้เสียจุยมากเลยไม่ได้ฆ่าเลย บางทีผู้ชนะก็ได้ตังค์แบบตังค์มหาศาลนะแต่ว่าผู้ที่ไม่ชนะก็แบบอือหืออะไรก็ไม่รู้ ที่จริงเราปาดได้ทุก map เลยนะ ก็แล้วแต่จิตใจเราจะเลือกว่าเราจะจะปาดหรือไม่ปาดนะครับ เราจะจิตใจดีแค่ไหน ที่จริงการปาดหน้ารถมันไม่ดีนะ มันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน โอ้โห เราโดยสีฟ้ากันกระจาย มา survival ก็ได้นะครับ ของถนัดอยู่แล้ว แนะนำว่าเน้นปาดไว้ก่อนก่อนอย่างนี้ อือหือ เมื่อกี้คุณคุณเกือบไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวซ่องแคบซ่องแคบเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยอือหือโคตรปาดเลยเมื่อกี้โหปาดแบบอือหือแบบ combo มากอะ่ะ เราอยู่ได้แค่สิบสองวินาทีสิบสอง สิบสามแล้วก็สิบสี่นะครับไล่กันไป แล้วไอ้ลูกหนามๆนี่คืออะไรทุเรียนปะ มาในตัวนี้เรามี disc อยู่เอ้ย disc ยังไม่ spawn จึ๊บเราต้องเพียงแค่ถือ disc ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำไปทำได้นะครับเดี๋ยวอืมเขาปาดเก่งกันจังเลยอะ่ะ เราเล่นอะไรของเราเดี๋ยวอยู่ข้างล่างมีสีม่วงสีม่วง สีม่วงไปไหน นี่ไงสีม่วงไปนู่นแล้วสีม่วงสีม่วงโอ้โหเดี๋ยวไล่ไล่ตามลายไปโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวโค้งโค้งโค้งปาดเงียบเงียบเงียบนี่เอาเอ้ยชนตัวเองเฉยเลย เอ้าปาดได้แล้วหนึ่งคน นะครับเอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอ้าวปาดได้แล้วสองศพนะครับ อ่าเราต้องปาดเรื่อยนะครับอืม เหมือนว่า เฮ้ย บอกแล้วถ้าไม่ใช่ survival นี่ปาดไม่ลง คือเราต้องไปปาดสีม่วงอ่ะแล้วก็ถือดิสมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้เหมือนเขาจะรู้เหมือนเขาจะรู้ เดี๋ยวสีม่วงอยู่ไหน นั่นไงนั่นไงโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เกือบไปแล้วเดี๋ยวนะเส้นหายพอดีพอดี นี่ผมขอลงไปข้างล่างก่อนละกัน จึ๊บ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 เงียบเงียบไปล่าหาสีม่วงก่อนยังไงสีม่วงโอเคขับตามลายไป ค่อยๆไล่ปาดไปเรื่อยๆ จะปาดได้หรือไม่ นี่ไงเอ้ย ปาดได้ไหมเอ้าอืมปาดไม่ได้เหรอ เซ็งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูลายก่อนดูเชิงก่อน มันคือศึกไล่ล่าดิสนี่ไงเราปะโทจึ๊บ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 นี่โค้งโค้งโค้งอ้อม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  นี่ไงเอ้าเขาไปนู่นแล้วอ่ะอือหือนี่ไงนี่อือหือเกือบปาดได้แล้วปาดได้ไหมปาดได้ไหมนี่ปาดได้แล้วโอเคไอ้ เฮ้ย อุตส่าห์ปาดได้แล้วเนี่ยไปชนต้นไม้ต่อ สีหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นเลยก็คือสีเขียว ผมเห็นสีเขียวแค่ตาเดียวเองอะ ก่อนอื่นเราต้องไล่ล่าหาเหยื่อก่อนนั่นไงสีม่วงสีม่วงสีม่วง เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้กำลังงงๆอ่าสีฟ้าเสร็จเราแล้วเสร็จเราแล้วสีแดงก็ได้ฮึบจึ๊บจึ๊บอ่าจะทำยังไงดีนะ จะทำยังไงดีนะ เราจะปาดเขาได้หรือไม่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอ๋อเดี๋ยวทำไมตีวงเอ้าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่รถโดดเมื่อกี้นึกว่าไม่จะไม่รอดแล้ว โอ้ยตาย ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างแล้วผมจะ ชนขับรถชนหินทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีสีแดงอยู่เดี๋ยว ปึ๊บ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 สีแดงหายไหมไม่หายไม่หาย โอ้ ชนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเล็งก่อนว่าสีม่วงจะปาดยังไงดีเดี๋ยวจะปาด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 ไม่ได้อึบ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 อื้อหือเดี๋ยวให้ชนขอบได้ไม่งั้นนี่เราซีไปแล้ว เราฆ่าได้ตั้งคนนึงแน่เดี๋ยวผมอ้อมไปดักสีฟ้าก่อน เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยสิ ปาดได้คนหนึ่งนี่ก็โคตรชื่น เอาแหละนะครับผมจะเล่นแบบมีสติสมาสัมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเล่นจะมีอย่างมีสติสัมปชัญญะมาเอาเขาโดนไปแล้วครึ่งหลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคคือค่าได้หนึ่งคิวโอ้ยโอ้ยปาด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 ใครใครระเบิดต่อหน้าเลยโอ้โหดูดิสูงสุดพันสองเอา ตังเยอะมากเราได้แค่ห้าร้อยนะครับก็นะครับเล็กๆน้อยๆ เฮ้ยจะทำยังไงกับชีวิตนี้ดีเนี่ยผมว่าเราไม่ควรจะขับมอไซค์ทั้งในเกมและชีวิตจริง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนด่านมันจะขยับได้โอ้ my god ด่านมันมีแอนิเมชันอะไรบางอย่างหรือเปล่า โอเคจึ๊บจึ๊บผมอยากรู้ว่าไอ้หนามๆนี่คืออะไรเอ้าบางคนเห็นบางคนยกล้อเนี่ยไอ้หนามๆนี่คืออะไรถ้าเราชนจะเกิดอะไรขึ้นไหมอ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ๋อคือเก็บหรือเปล่าเดี๋ยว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 อือหือเก็บของครับเก็บของเงียบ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 โอเคเดี๋ยวอืออือหือมันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเก็บง่ายๆเนี่ยมันเก็บค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันเฮ้ยเอ้ยได้ไหมโอเคได้แล้ว อ่าตอนแรกนึกว่าไอ้ทุเรียนนี่มันเก็บไม่ได้ทุเรียน อ๋อเราเก็บอันนี้ได้เยอะพอสมควรแล้วหรือเปล่าสามชิ้นเนี่ยแต่ผมไม่เห็นศัตรูอะไรเลยอ่ะ เหมือนศัตรูเขาจะไปตีรังฟันแทงระวังไม่ไม่ใช่ตีรังฟันแทงเขาไปปาดหน้ากันอยู่ข้างหน้าข้างบน ไอ้บ้าเอ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเดี๋ยว อ่าเขาโดนเราแล้วมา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  ในเมื่อเขาโดนเราก็จะทำให้เขาตายให้ได้ไม่ว่าจะวิธีไหนไม่ว่าจะยังไง เงียบขอเก็บทุเรียนก่อนอือหือนี่มันทุเรียนแห่งโลกอนาคตอ่าตอนนี้มีแบบหลากสีหลากสัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเริ่มจะพอแยกอ้าวระเบิดแล้วนะครับจังหวะนี้เขาชนระเบิดนี่เอาเอาเดี๋ยวเมื่อกี้เราสวนกับสีม่วงเหรอ ยิ่งเก็บไอ้ทุเรียนเยอะๆเนี่ยก็น่าจะดีนะเห็นรู้สึกว่าหางเราจะอยู่ได้ยาวมากคือผมเก็บทุเรียนรัวๆนี่ นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาปาดเขาปาดเอ้ยเอ้ยมัน ไปเลยครับพี่น้องเอามีคนชนแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ กำแพงขึ้นเกือบชน โอเค เราไม่มีใครชนได้เลยนะครับอือหือ โอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นมินิเกมที่ค่อนข้างจะมันใช้ได้เลยนะครับอือหือแบบใส่แว่นอะไรเงี้ยแบบแว่นปาดหน้าเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดจากใต้คลิปไปเล่นได้เลยนะครับอ่าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็ผลงานเออใหม่ๆนะอยากจะให้ได้แมปอะไรก็ บอกได้เลยนะทำไมเราพูดต่อเนื่องจัง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระนะครับไปบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอ้